สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับนี่คือรายการวิจัยไทยคิดครับเปิดกันมาก็มีการสั่นเล็กน้อยนะครับวันนี้เราจะว่ากันด้วยเรื่องที่ในอดีตนะฮะเราคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัวแต่มาถึงปัจจุบันผมบอกได้เลยนะครับว่าเรื่องนี้ใกล้ตัวเข้ามาทุกทีแล้วแน่นอนครับสั่นอย่างนี้แผ่นดินไหวครับวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราจะมาทราบกันถึงนะฮะว่าการเกิดแผ่นดินไหวจะมีผลอย่างไรกับสิ่งก่อสร้างอาคารต่างๆและการถล่มนะครับการล้มลงมาของสิ่งก่อสร้างเหล่านี้เกิดขึ้นได้จากสาเหตุใด และที่สำคัญไปกว่านั้นครับมีวิธีใดนะครับที่จะทำให้สิ่งก่อสร้างเหล่านี้โครงสร้างเหล่านี้มีความแข็งแรงมากขึ้นก่อนที่เราจะไปสั่นกันมากกว่านี้นะครับเราพบกับทีมผู้เข้าแข่งขันของเราทั้งสองทีมครับทีมแรกครับคือทีมพสุธากัมปนาทครับขอต้อนรับคุณกนกพันธ์จันสิริศรีและคุณอัตพรวงศ์อนันต์ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
คุณคิวและคุณก้องนะครับไม่ต้องบอกก็รู้นะครับว่าคนนี้คือคุณก้องและคนนี้คือคุณคิว
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ครับพี่
<laughs> คิวค่ะ
นี่โอ้ยยังรับมุกเราทันนะว่ากันไปเอาล่ะอีกทีมหนึ่งครับที่จะมาต่อกรกับทีมนี้นะครับทีม
ค่ะ
Rescue ครับขอต้อนรับคุณณปภัสกิจพิทักษ์และคุณวราพรจันเพ็ญครับเชิญครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
คุณนุ่นและคุณปูครับอันนี้ก็สดใสไม่แพ้กันเลยนะพูดถึงเรื่องของแผ่นดินไหว มีใครเคยเจอบ้างไหม
เคยค่ะ
อ่ะเคยเจอแหละหน้าตามันเป็นยังไงอยากรู้จริงๆเลยเพราะเราไม่เคยเจอเลยอะ
เคยเจอ มันก็สั่นมันก็สั่นอย่างเงี้ย
<laughs> มันเป็นยังไงครับแผ่นดินไหวเจอที่ไหนยังไง
ที่ทำงาน
มันมันมันอาการเป็นยังไงครับ
มัน
มันเหมือนจะวูบอะค่ะนึกว่าจะเป็นลมแต่จริงๆคือไปถามเพื่อนๆกลายเป็นว่ารู้สึกเดียวกันหมด
เหมือนเป็นลมอ่ะ อืม
เคยเจอไหมแผ่นดินไหว
เคยแต่ ใต้น้ำอะค่ะ
คนเขียว
สึนามิครับ
สึนามิ
โอ้โห
ตอนนั้นอยู่ใต้ใต้ทะเล
โหนี่เขาไฮโซ บนดินเขาไม่เอาเขาจะอยู่ในน้ำ
<laughs> อยู่ข้าง
ใต้น้ำ
เลย
ล่างอยู่
เลย
เป็นยังไงเป็นยังไง
ข้างล่าง แค่รู้สึกว่ามีกระแสน้ำที่มันแรงมาก
เพราะปกติเราดำน้ำถ้าเราอยู่กระแสดีๆจะไม่มีกระแสน้ำใช่ไหมครับถ้าอยู่สภาพสภาพน้ำที่ดี
ใช่ คือเห็นเห็นฉลามนี่แบบปลิว
ใช่ครับ
ไปไกลเลย
ไม่รู้จักตอนนั้นยังเห็นยังสนุกสนานอยู่เลยครับโอ้โห
อ่า
โอ้ยสนุกอะไรอย่างเงี้ยเออ
ฉลามลอยฉลามปลิวแล้วก็ปล่อยตัวให้ลอยตามปกติอยู่แล้ว
เออลอยเออมันดีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋ออ๋อฮะ
ครับจนขึ้นมาเหนือน้ำขึ้นมาเหนือน้ำแล้วเห็นทุกอย่างวุ่นวายไปหมด
ครับ โอ้โหนี่ฮะทั้งสี่ท่านมีประสบการณ์ในการนะฮะอยู่ในบรรยากาศของแผ่นดินไหวแล้วนะครับผมยังไม่ค่อยมีประสบการณ์ครับ
อยากลองไหมคะ
นะเคยเคยแต่เคยแต่บ้านไหว <laughs> ไปไหนมาอะไรเงี้ย <laughs> มันเลยไหวนิดนึง
อันนี้น่ากลัวกว่า
นะครับอ่ะ พูดถึงแผ่นดินไหวนะผมมีของเล่นคุณผู้ชมครับเวลาเรามีของเล่นในสตูเนี่ยผมจะดีใจมากเลยเหมือนเด็กมากเลยนะฮะมาดูกันข้างหลังนิดนึงนะครับเดี๋ยวเชิญทางด้านนี้ครับของเล่นที่อยู่บนโต๊ะนี่ครับ นี่คือ โต๊ะ
ค่ะ
และอันนี้คือ shake table หรือว่าโต๊ะสั่นนั่นเอง ปัจจุบันนะฮะเราสามารถที่จะจำลองนะฮะการแผ่นดินไหวได้นะครับด้วย shake table นี้หรือว่าโต๊ะสั่นขอเรียนเชิญครับร้อยโทประกาศสิทธิ์จันทนลิขิตครับจากสถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธรมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับเรียนเชิญครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เชิญเชิญทางด้านนี้เลยนะฮะเชิญทางด้านนี้นะฮะอธิบายกันนิดนึงครับว่า
ครับครับ
ไอ้โต๊ะสั่นเนี่ยฮะ shake table มันประกอบไปด้วยอะไรมีอะไรบ้างมันหน้าหน้าตามันเป็นไง
shake table อันนี้นะครับอันนี้คือจำลองเป็นตึก
อ๋อครับ
ตึกตึกสูง ในกรุงเทพ
ครับ ครับ
เหมือนกัน
ครับเดี๋ยวรบกวนให้คุณประกาศสิทธิ์สาธิตนิดนึงนะครับว่าถ้าเราจำลองการแผ่นดินไหวแล้วมันจะเกิดขึ้นอะไรนะเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วก็ทางจอจะแสดงผลเป็นยังไง
ครับ
นะครับอ่านเดี๋ยวลอง
ได้ครับ ตอนแรกนะครับ ผมจะสาธิตการเกิดความถี่ต่ำก่อน
อ้าว อันนี้คือความถี่ต่ำนะครับความถี่ต่ำ
ความถี่ต่ำครับ
ความถี่ต่ำนั่นหมายความว่ามันจะอ่าโอเคนี่คือความถี่นี่คือความถี่ต่ำนะฮะ เราจะเป็นกราฟขึ้นเลยนะครับอันนี้ต้องไปดู
ไปดู
ไปดูเลยได้ได้เลยใช่ไหมฮะอ่ะคุณมาเลยครับผู้เข้าแข่งขัน
ดูได้เลยครับ
นี่ครับ ว่าจะเห็นเห็นได้ว่าก็ใกล้เคียงกันเส้นเส้นสีแดงคือพื้นนะครับส่วนเส้นสีเขียวตรงนี้ก็คือตัวตึก
ค่ะ ค่ะ
นั่นเอง
ค่ะ
ต่อไปจะเป็นการสาธิตการ ความถี่ที่สูงขึ้น
อันนี้คืออ๋ออันนี้คือแบบอันนี้ต่ำแล้วนะ
อันนี้ความถี่ต่ำครับ ครับ
ผมมีสูงขึ้นกว่านี้อีก
จะมีความสูงขึ้นกว่านี้อีก
อ่ะตัวเดิมใช่ไหมครับอ่ะกลับมาครับแม่
ตัวเดิมครับ กลับไปดู
แม่ โอ้ย ชิดกันมากเลยเห็นไหมครับ
ค่ะ
ที่พื้นก็สั่นแบบ สูงมากเหมือนกันนะครับอันนี้คือแบบความถี่สูงใช่ไหมครับคุณประกาสิทธิ์
ใช่ครับ
อ่ะกลับมาทางด้านนี้เลยครับ เอาละเราได้เห็นแล้วนะครับการจำลองนะฮะการสั่นแบบความถี่ต่ำและความถี่สูงของตึกสองตึกนี้ซึ่งมีความสูงเท่ากันคำถามของเราครับคุณผู้ชมครับจะอยู่ที่ shake table ตัวนี้ โต๊ะสั่นตัวนี้นะครับจะเห็นว่า มีตึกที่มีระดับไม่เท่ากันอยู่สามตึก เชิญประจำที่เลยครับ
ค่ะ
คำถามถามว่า ในความถี่ที่มีการสั่นถี่มากๆนะครับความถี่สูงเนี่ย ตึกประเภทไหนจะมีการโยกตัว มากที่สุด นะครับ จะหนึ่ง จะเป็นตึกเตี้ยสุด หรือสอง ตึกกลาง นะครับหรือสามตึกที่มีความสูงสูงที่สุด มือวางข้างๆครับพร้อม กดครับโอ้โห ทีม Rescue ก็กดก่อนนะครับ
ค่ะ
ยังช้าฮะยังช้าอยู่ทีม Rescue ครับตึกไหนครับจะมีการโยกตัวมากที่สุด
คือ จากประสบการณ์แล้วก็จากดูแล้วว่า
อืม
ยิ่งดูที่สูงยิ่งหนาว
เอ๊ะมันเกี่ยวอะไร
เกี่ยวไหม
ยิ่งสูงยิ่งหนาวมันจะเกี่ยวอะไรกันยิ่งสูงยิ่งสั่นอย่างนี้เหรอ
ไม่คือแบบว่า ยิ่งสูงปุ๊บ <laughs> ใช่คือยิ่งสูงปุ๊บแบบตึกมันจะโคลงเคงโคลงเคงอะค่ะไม่แต่มันก็ตามหลักการแล้วก็คือมันยิ่งสูงอะความโคลงเคงหรืออะไรเงี้ยมันก็ยิ่งมีแรงโน้มถ่วงมากกว่าอะไรเงี้ย
Rescue ตอบข้อนี้เลยนะตึกสูงสุดได้ครับมาถึงทีมขอเรียก
ตอบแค่นี้ค่ะ
Earthquake ได้ไหม
ได้ครับ
ได้ค่ะ
ครับตอนแรกก็นึกว่าน่าจะเป็นตึกสูง
ค่ะ
แต่จากการศึกษามาแล้วเนี่ยผมว่าถ้าเกิดถี่ๆอย่างเงี้ยไอตัวที่มันที่มันเตี้ยมันน่าจะมันน่าจะทิ้งมาทางนี้แล้วกลับไปเร็ว
เร็วกว่าตึกสูง
มันน่าจะ ตึกน่าจะตึกสูงเพราะตึกสูงพอพอมันถี่จะจัดเนี่ยกว่าจะเทือนถึงข้างบน
โอ้โหนี่ครับจะเห็นได้นะครับว่าคุณกองนี่แต่ก่อนเป็นนางรำมาก่อนนะครับ
น่าจะ นะมันจะ คิดว่าน่าจะเป็นไอ้ตึกตึกเตี้ยครับ
ตึก เตี้ยสุด
คิดว่าน่าจะเป็นตึกเตี้ยสุด
น่าจะมีการโยกตัวมากที่สุดมากกว่า
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ตึกประเภทไหนจะมีการโยกตัวมากที่สุด มาใกล้ๆเลยครับ เชิญเลยครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
<coughs> เดี๋ยวเราจะนะเดี๋ยวคุณประกาศสิทธิ์จะ
ครับเดี๋ยวผมจะ สาธิตเอาความถี่ไหนก่อนดีครับ
ครับ ลองความดีต่ำนะเอาเล่นๆขำๆนะเล่นๆมามา
ครับเอาไปตับเล่นๆขำๆ
นี่นะครับเห็นไหม ตึกเตี้ยเป็นยังไง
น้อย
เทือนน้อยกว่า
เออสะเทือนน้อยกว่าเห็นไหมครับตึกสูง
มากกว่า
มากกว่านะครับจะเห็นชัดเจนเลยนะครับจากกราฟคราวนี้แหละถ้าความถี่สูงมันจะเกี่ยวข้องกันไหมหรือว่ามันจะเป็นตรงกันข้ามหรือว่ามันจะยึดเกาะกับทฤษฎี
ครับ มาตรงกลาง
ใช่ใช่
นี้
ครับ
อ่า
ถ้ายึดเกาะกับทฤษฎีนี้ <laughs> แต่ถ้าเกิดมันตรงกันข้ามหมายความว่าตึกเตี้ยเนี่ยมันสั่นมากกว่าคุณก็ได้คะแนนไปถูกไปนะครับอ่ะเรามาดูเฉลยนะครับกับความถี่สูงเชิญครับ
ครับผม
อ้าวยังไง
ใช่ไหมใช่ไหมอ่ะใช่ป่ะ
ยังไง ยังไง
เย้
ยังไง
ตึกเตี้ยใช่ไหมคะ
นะฮะตึกเตี้ยนะฮะ
ตึกเตี้ยครับ
ใช่ไหมคะ
จะมีการโยกตัวมากกว่าเห็นอย่างเห็นได้ชัดนี่ทะลุกราฟไปเลยนะครับพระสุธากรรมนาถได้ไปเลยสองคะแนน
ครับ
คุณได้สร้างมาตรฐานที่สูงไว้กับตัวเองแล้วนะครับกับข้อต่อๆไปทีมนี้ยังมีโอกาสตีตื้นกลับมานะครับไม่ต้องตื่นเต้นนะครับ ตอนนี้นะครับผมมีของเล่นชิ้นใหม่ครับที่อยู่ตรงนี้แล้วนี่คือตู้ปลา สองตู้นะครับจะเห็นว่าด้านในมีทรายนะมีทรายอยู่ในนี้ทั้งสองตู้เลยนะครับแล้วก็มีโครงสร้างมีสิ่ง ที่เราจำลองว่าเป็นตึก นะครับสองตึกเหมือนกันขนาดเท่ากัน น้ำหนักเท่ากัน แต่ที่เห็นอยู่ด้านบนเหนือดินนี่นะครับก็จะเป็นโครงสร้างเป็นฐานถูกต้องไหมครับใต้ดินลงไปเนี่ยจะมีฐานอีกอันนึงก็ใหญ่ขึ้นมานิดนึงกว้างขึ้นมาขึ้นมาหน่อยแต่ว่าฐานเนี่ยสองฐานนี้เท่ากันนะ
ค่ะ
แล้วจะหนาเท่ากับ กับฐานบนนี้อยู่ในดิน นะครับ ฝั่งนี้ จะเห็นได้ว่าทรายมันจะ ไม่แห้งถูกต้องไหมครับ จะเปียกนะครับ
เปียก
ซึ่งเราเติมน้ำประมาณสัก ห้าร้อยซีซีนะครับ เข้าไปใน ตู้ปลาตู้นี้ ส่วนทางด้านขวามือผมเป็นทรายที่ แห้ง ไม่มีน้ำ นี่คือข้อแตกต่าง ระหว่างสองตู้นี้ก็คืออันนึงคือทรายเปียก อีกอันนึงคือทรายแห้ง และนี่จะนำพาไปสู่คำถามที่สองของเรา เชิญประจำที่ครับ คำถามของเราข้อที่สองนะครับ ถามว่า เมื่อเขย่าโต๊ะสั่นนะฮะท่านคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับโมเดลตึกทั้งสองนี้ ข้อที่หนึ่งครับ ตึกในตู้ทรายที่ใส่น้ำ จะล้มก่อน นะครับ ข้อที่สองตึกในตู้ทรายที่ไม่ใส่น้ำ จะล้มก่อน หรือข้อที่สาม ไม่แตกต่างกันเลย นะครับอ่าพร้อมมือวางข้างๆ เข้าใจคำถามนะครับ เข้าใจตัวเลือกนะครับ พร้อม กดครับ โอ้โห ทีม Rescue ยังเร็วกว่า
อีกแล้วอีกแล้วเหรอ
แสดงว่าผู้ชายนี่แบบว่านะ
ช้าตลอด
อย่าอ่อนไหวอย่าอ่อนไหวกับผู้หญิง
อ่ามาครับทีม Rescue คุณคิดว่าตึกไหนจะล้มก่อน
ก็คือยังยังเชื่ออยู่ค่ะว่าถ้าทรายที่ยังไม่เปียกน้ำเนี่ยมันน่าจะล้มก่อนเนื่องจากมันไม่มีอะไรยึด
เวลาเราใส่น้ำใส่น้ำลงไปใน
ทราย
เคยเล่นไหมตอนเด็กๆอ่ะ
เคยเล่นไหม <laughs> ก่อกองทรายอะไรอย่างเงี้ย
รู้แล้ว
อะไร
เหมือนเวลาเราปั้น ปั้นลูกทรายใช่ไหมที่เป็นก้อนๆกลมๆลูกบอลจากดินจากทรายเราจะเอา
อ่าใช่ อ่าอ่า
ทรายใส่น้ำแล้วก็กดเข้าไปกดเข้าไปอ๋อคือเอาทฤษฎีนั้นว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นก็เลยคิดว่าฝั่งทางด้านที่มีทรายทรายที่มีน้ำนี่น่าจะอยู่ทนกว่า
ใช่ อืม ใช่ ใช่ค่ะ
มาทางด้านนี้ครับ
ครับผม
พระสุธากัมปนาท
ครับ
ค่ะ
มีความคิดว่ามันมันจะคล้ายๆเรายืนบน บนหาดทรายอะครับพอคลื่นมันซัดไปเรื่อยเนี่ยเท้าเราจะจมลงไปในทรายเรื่อยๆใช่ไหมเพราะผมก็เลยผมก็เลยรู้สึกว่าทรายที่มันมีความชื้นเนี่ยน่าจะ แน่นกว่าทรายที่มัน แห้งแล้วก็น้ำหนักของทรายที่มันเปียกเนี่ยน่าจะกดทับไอ้ตัวไอ้ตัวฐานที่อยู่ด้านล่างด้านล่างสีดำลงไปอีกอะฮะ
ฐาน
อ๋อคือพอมันเติมน้ำเข้าไปมันจะมีน้ำหนักมากขึ้นมันเลยน่าจะไปกดทับ
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นเวลาเกิดการสั่นสะเทือน
ครับ
บน shake table เนี่ย
ครับ
อันที่ล้มก่อนคือ
อันที่ไม่เปียกน้ำอืม
อันที่ไม่มีน้ำ
คือสายแห้ง
ครับ
ค่ะ
ตอบเหมือนเขา
เฮ้ยคุณก็พูดอย่างนั้นไม่ถูก <laughs> เหมือนกันครับ
ตกลงตอบเหมือนเขานะ
ค่ะ
ครับ
แห้งทรายแห้งจะล้มก่อน
ทรายแห้งจะล้มก่อนครับ
ใช่
เราจะเฉลยด้วยการรบกวนคุณประกาศิษย์แล้วนะครับวันนี้กล้ามมือของเขาแข็งแกร่งมาเลยนะอ่ะมาทางด้านนี้มาดูเฉลยกันเลยนะครับว่าโครงสร้างไหนจะล้มก่อนหรือว่าจะไม่มีความแตกต่างกันเลยเฉลยกันนะครับ
ครับผม เป็นมัดๆแล้ว
ครับ
พร้อม
อะ
อ่ะ
เอ้า
หนึ่ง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 
อ๋อเหรอ
หนึ่ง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 โอ้
มันจมไปในทรายไงเท้าอ่ะ
โห
เออเนาะ
เออใช่
อ๋อ
ใช่
คุณผู้ชมครับที่น่าตกใจไปกว่านั้นครับคือกรุงเทพที่เราเรียนอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างใต้ของเรา เป็นดินแบบนี้ ช่วงหน้าครับเดี๋ยวเราจะกลับมาดูนะครับถ้าเรารู้ว่าดินของเราเป็นอย่างนี้แล้วเราจะมีวิธีการป้องกันนะครับให้ตึกของเราไม่เกิดความเสียหายได้อย่างไรจากแผ่นดินไหวสักครู่เดียวครับ เอาละครับกลับมาสู่รายการวิจัยไทยคิดนะครับตอนนี้นะครับผมอยู่กับรองศาสตราจารย์ดรอมรพิมานมาศนะครับจากสถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธรมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับที่ตั้งอยู่ข้างหน้าของเรานี้นี่ครับคือการจำลอง
ครับ
นะตึกที่มีความสูงต่างกันสามระดับ นะครับอธิบายนี้ก่อนเลยนะครับว่าทำไมตึก ที่เตี้ยกว่าเนี่ยมันจะมีแรง สั่นมากกว่าครับ
ครับผมอ่าคือปกติแล้วเนี่ยนะครับตึกแต่ละตึกเนี่ยนะครับก็จะมีจังหวะการสั่นตัวตามธรรมชาติของเขาอยู่นะครับ อ่าซึ่งก็จะมีค่าไม่เท่ากันนะครับทีนี้ดินก็จะมีจังหวะที่เขาเขย่าเหมือนกัน ที่ถ้าเกิดว่าจังหวะที่ตึกเขย่าเนี่ยกับจังหวะที่ดินเขย่าเนี่ยมันมาเท่ากันหรือมันมาใกล้เคียงกันเนี่ยตึกนั้นมันก็จะมีการสั่นที่รุนแรง และก็อาจจะพังทลายลงมาได้ นะครับนี่คือหลักการง่ายๆปรากฏการณ์ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าปรากฏการณ์การสั่นพ้องหรือการหรือกำทอนทีนี้ในกรณีของกรุงเทพเนี่ยนะครับ
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
ก็ เรานักวิจัยเนี่ยพบว่าตึกดินเนี่ยนะครับจะมีความถี่ของการสั่นเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งรอบต่อวินาทีหรือหนึ่งเฮิร์ตซ์
ครับ
ซึ่งตึกที่มีความสูง นะครับที่จะสั่นแรงเนี่ยก็คือตึกที่มีความสูงตั้งแต่หกถึงสิบห้าชั้นขึ้นไป นะครับจะมีความถี่ประมาณหนึ่งเฮิร์ตซ์พอดี
โอ้โห
นั้นตึกพวกนี้ก็จะเป็นตึกที่เราเชื่อว่ามีความเสี่ยงต่อการเกิดแผ่นดินไหวมากที่สุดครับผม
อ่ะมาถึงตรงนี้ครับ
ครับ
มาถึงทราย
ครับ
นะครับที่มีน้ำกับทรายที่ไม่มีน้ำ
ครับ
ทำไมอันที่มันมีน้ำมัน ถล่มก่อนนะครับ
ครับผม ต้องอธิบายอย่างนี้นะครับว่า ปกติแล้วเนี่ยนะครับทรายเนี่ยเขาก็จะมีหลายๆขนาดเป็นเม็ดทราย นะครับสัมผัสกัน นี้ตรงจุดสัมผัสเนี่ยเขาก็จะมีรอยต่อ มีแรงกระทำที่จุดสัมผัสเป็นแรงทั้งแรงกดแรงเสียดทานแรงดึงอะไรก็แล้วแต่
ครับ
แรงเหล่านี้นะครับจะเป็นแรงที่ช่วยรองรับน้ำหนักของตัวตึก
ครับ
นี่ธรรมชาติของของของดินเนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะทรายอย่างเดียวมีน้ำด้วย นะน้ำใต้ดินเป็นต้น นะครับซึ่งถ้าในสภาวะที่มันนิ่งๆเนี่ยมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้น ทีนี้พอดินมีการเขย่าตัวอย่างรุนแรง
ครับ
นะฮะน้ำซึ่งแทรกอยู่ระหว่างเม็ดดินเนี่ยมันก็จะเกิดแรงดันตัวที่สูงมาก แล้วก็ดันให้เม็ดดินเนี่ยแยกออกจากกัน
อ่า
นะพอเม็ดดินแยกจากกันปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่สัมผัสกันเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะฮะแรงตรงจุดสัมผัสเนี่ยก็จะหายไป
ครับ
เม็ดดินก็จะกลายสภาพกลายเป็นสารแขวนลอยล่องลอยอยู่ในน้ำดินกลายสภาพเป็นของเหลวนะครับก็คือพอดินกลายสภาพเป็นของเหลวปั๊บเนี่ยตึกตรงนี้ก็ไม่สามารถจะตั้งอยู่ได้ก็ทรุดตัวลงไปฮะ
อ่า
อันนี้ก็เป็นที่มาว่าทำไมเป็นอย่างนั้น
เป็นหลักการตรงนี้นะครับ
ครับผม ใช่ครับ
อาอาจารย์ครับแล้วในในงานวิจัยเราจะมีวิธีการ
ครับ
ป้องกันหรือว่ายังไงกับแผ่นดินไหวในกรุงเทพนะฮะหรือว่า ทั่วไป
ครับผมก่อนอื่นเนี่ยผมอยากจะต้องให้พวกเราเนี่ยฮะยอมรับความจริงสองประการก่อนนะฮะว่า
ว่า
แผ่นดินไหวเนี่ยเราทำนายล่วงหน้าไม่ได้ว่ามันจะเกิดเมื่อไหร่
ครับ
แม้กระทั่งในญี่ปุ่นเองเนี่ยซึ่งเทคโนโลยีสูงมากเนี่ยนะฮะทำนายได้อย่างเร็วสุดคือสามสิบวินาที
ก่อนที่จะเกิดแล้วครับ
ถูกต้อง
มีเวลาสามสิบวินาที
สามสิบวินาทีหนีทันไหมครับสองก็คือว่า มันมันเป็นภัยธรรมชาติ เราห้ามไม่ให้มันเกิดไม่ได้การเตรียมความพร้อมที่เชื่อว่าดีที่สุดก็คือการเตรียมอาคารของเราเนี่ยให้มีความมั่นคงแข็งแรง
อ่า
นะฮะพอที่รับมือแผ่นดินไหวได้
อืม เราทางด้านหลังนี่ฮะอาจารย์
ครับผมครับ
คืออะไรยังไงครับ
ครับ โครงสร้างของอาคารครับ
ครับ
โครงสร้างอาคารเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยมีเสา
ครับ
นะฮะมีฐานรากนะครับที่เห็นด้านหลังก็คือเป็นรอยต่อระหว่างคานกับเสา
ครับ
มีคานมีเสา
นี่นะฮะ
นะครับที่เราเห็นมันเป็นเนื้อปูนอยู่ข้างนอกเนี่ยนะครับจริงๆแล้วข้างในเนี่ยมันมีเหล็กเส้นอยู่
ครับ เป็นเหล็กนะครับ
นะครับ ทีนี้ ตัวโครงสร้างพวกนี้เนี่ยจะมีความแข็งแรงมากน้อยขนาดไหนเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าขนาดของตัวโครงสร้างเอง
ครับ
ก็หมายถึงเนื้อปูนสองก็คือเหล็กจำนวนเหล็กที่เสริมอยู่ข้างใน
ครับ
ว่ามีขนาดเพียงพอหรือไม่
ครับผม
ถ้ามีขนาดโครงสร้างเล็กเกินไปนะฮะหรือว่าเนื้อเหล็กน้อยเกินไปเนี่ยโครงสร้างก็จะเสียหาย
ครับ อ่า
นะในกรณีเสาเนี่ยปูนมันก็จะกระเทาะหลุดออกหมด
ครับ
นะครับผมอยากจะให้ไปดูตรงนี้นะครับ เอ่อตรงบริเวณตรงนี้ครับเป็นข้อต่อ
ครับ
ข้อต่อระหว่างตัวเสากับตัวคานเมื่อเกิดแผ่นดินไหวแล้วเนี่ยไอ้ตรงข้อต่อตรงนี้มันก็จะมีการเคลื่อนเคลื่อนไหวที่มาก และทำให้มันเสียหายได้
นั่น นั่น
นะข้อต่อมันก็จะกระเทาะหลุดออกมา
ครับ
นะฮะจะเห็นจากรูปนี้พอข้อต่อกระเทาะหลุดปั๊บเสา นะครับซึ่งตั้งบนข้อต่อเนี่ยมันก็จะต้องพังทลายตามลงมาด้วยนะฮะนี่ก็เป็นสาเหตุครับผม
พังลงมาอ๋อ แล้วแล้วในงานวิจัยอาจารย์ได้มีการวิจัยยังไงครับ
ครับ เราก็พยายามที่จะทำให้ ข้อต่อเนี้ยแข็งแรงขึ้น
ครับ
นะครับซึ่งตอน
โดยสองวิธีใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับผมพยายามคิดอยู่สองวิธี วิธีแรกคือเราใส่เหล็กเข้าไปในข้อต่อเยอะๆเพิ่มเหล็กเข้าไป
เพิ่มเหล็กนะครับ ในนี้นะครับอ่า
ครับ วิธีสองคือเราทำข้อต่อให้โตขึ้นรอบๆนะครับ
อ๋อนี่คือสองวิธี
ใช่ครับ
คุณผู้ชมครับเอาละนี่คือสองวิธีนะที่อาจารย์ได้มีการทำการวิจัยนะเพื่อที่จะให้เสานั้นแข็งแรงขึ้นเดี๋ยวจะมาดูนะครับว่าวิธีไหนแข็งแรงกว่ากันกับคำถามที่สามด้านไหนครับ กลับเข้ามาที่นะฮะสตูดิโอแห่งนี้ครับเห็นเครื่องไม้เครื่องมือตรงนี้ไหมครับ คืออะไรครับ
นั่นน่ะสิคะ
แม่แรงครับ
นั่น <laughs> ถูกอ่าแม่แรงถูกต้องนะฮะจะเข้าสู่คำถามของเราเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ
นั่นน่ะสิคะ
เชิญประจำที่ครับ คำถามที่สามถามว่าวิธีใดสามารถทำให้เสารับแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวได้ดีกว่ากัน หนึ่ง การเสริมเหล็กบริเวณตรงกลางอย่างที่เราได้เห็นการสาธิตไปแล้วนะครับ หรือ สอง การเสริมปูนบริเวณมุมสี่ด้าน หรือ สาม ดีขึ้นเท่าเท่ากัน มือวางข้างๆครับ พร้อมกดครับ ทีมพระสุธากับมนาถกดก่อนนะครับ
ครับ
นะครับถามวิธีใดสามารถทำให้เสารับแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวได้ดีกว่ากัน
ครับ
นะครับเสริมเหล็กบริเวณตรงกลาง
วิธี ครับ
ค่ะ
หรือว่าการเสริมปูนบริเวณมุมสี่ด้านหรือว่าดีขึ้นทั้งสองอย่าง
เสริมเหล็กครับผม
เสริมเหล็กดีกว่าค่ะ ปูนไม่น่าช่วยอะไร
เพราะว่าถ้ามันสะเทือนผมว่ามันก็น่าจะดันปูนออกมาได้อีกแหละ ครับ
เสริมเหล็กนะ
ค่ะ
เอาละเสริมเหล็กนะครับ
ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครับทีม Rescue คิดว่าเป็นไงครับ
ข้อสองค่ะ
ข้อสอง
ทำไมถึงคิดว่าเป็นข้อนี้ครับ
คือดูแล้วมันน่าจะรับแรงสั่นสะเทือนแบบคือตอบตรงข้ามกับเขาอะ
เหมือนระบบ ผมว่าข้อนี้น่าจะเป็นข้อเป็นจุดประเด็นหลักมากกว่านะคือตอบตรงข้ามถ้าเขาตอบผิดยังไงถ้าเราตอบถูกก็ยังได้สองคะแนนเสมอเขา
ข้อแตกต่าง
อ่าใช่ค่ะ
อยู่ดี แต่ถ้าเกิดตอบถูกเราตอบก็แพ้อยู่ดีเอาละครับผู้ที่จะมาให้คำตอบของเรานะครับในข้อนี้ขอเรียนเชิญอาจารย์อมรพิมานมาศครับเรียนเชิญนะครับอาจารย์ครับมาเลยทุกคนมาเลยนะครับตอนนี้ยังไงฮะอาจารย์อธิบายนิดนึงครับว่าทำอะไรครับ
ครับผม คือในตอนแรกที่ผมวิจัยเนี่ยนะครับผมก็คิดว่าเออคือต่างประเทศเนี่ยเวลาที่เขาเสริมเนี่ยเขามักจะนิยมใส่เหล็กเข้าไปตรงบริเวณข้อต่อ
ครับ ครับ
นะฮะตรงกลางตรงนี้นะครับแล้วก็ทีนี้ตอนแรกผมก็คิดว่าวิธีนี้น่าจะได้ผลนะฮะผมก็ใช้วิธีเดียวกับเขาก่อนนะฮะแล้วผมก็ทดลองนะฮะจากจากรูปจะเห็นได้ว่านะครับการการที่เสริมกำลังเข้าไปการที่เราเสริมเหล็กเข้าไปในข้อต่อเนี่ย
ครับ
จะทำให้ข้อต่อเนี่ยเสียหายได้เหมือนเดิมนะครับถึงแม้ว่านะฮะถึงแม้ว่าจะมีเหล็กก็ตามเนี่ยหรือจากที่เราเห็นจากข้างนอกเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าปูนเนี่ยมันสามารถจะกระเทาะหลุดได้แสดงว่าเนื้อปูนเนี่ยมันไม่พอนั่นก็เลยกลายเป็นที่มาว่าทำไมผมถึงเสนอให้มีการเสริมกำลังโดยใช้วิธีที่เพิ่มปูนเข้าไป
ครับ ครับ
นะครับเพราะจริงๆแล้วสาเหตุที่โครงสร้างพังเนี่ยเป็นเพราะว่าเนื้อปูนเนี่ยมันไม่พอเพียง
ครับ
นะครับมันไม่ใช่เกิดจากการที่มันขาดเหล็กอย่างเดียว
เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ
นั่นนะครับ แน่นอนครับต้องเป็นการพอกปูนที่บริเวณ
มุม
มุมของข้อต่อครับ
Rescue ตอบถูกนะครับข้อนี้จากศูนย์คะแนนถ้าตอบถูกข้อนี้เพิ่มเป็นสองคะแนนก็เสมอกันทั้งสองทีมสองคะแนนเท่ากันครับ มีวิธีการใดอีกไหมฮะที่จะทำให้การสั่นสะเทือนรับแรงการสั่นสะเทือนได้ดีขึ้น
ครับ มีครับ
เช่นอะไรบ้างครับอาจารย์
เช่นการพอกเสาให้โตขึ้น หรือว่าการทำให้คานใหญ่ขึ้น ก็ทำได้เช่นเดียวกันครับ
คือเสริมความอ้วนมันเลยว่างั้น
ถูกต้อง
ใช่ไหม
ใช่ครับ ก็คือว่าเราเสริมให้มันอ้วนขึ้นอีกเล็กน้อย แต่ว่าเราสามารถทำให้กำลังมันเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวได้
ครับ อ๋อเหรอฮะ
ใช่ครับ
แล้วแล้วงานวิจัยในประเทศไทยนะครับเกี่ยวกับเอ่อเรื่องของแผ่นดินไหวตรงนี้อาจารย์มีมียังไงบ้างครับในเมืองไทยตอนนี้
ครับผม ปัจจุบันนี้เนี่ยงานวิจัยในเมืองไทยเราก็ค่อนข้างจะมีความก้าวหน้ามากขึ้น
ครับ
นะครับ ทั้งนี้เป็นเพราะว่าเราได้รับความสนับสนุนทางด้านทุนการวิจัยเนี่ย
ครับ
จากหลายหน่วยงาน
ครับ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรมโยธาธิการและผังเมือง
ครับ
หรือสกวเองก็ตามนะครับ ซึ่งก็ให้ทุนกับอาจารย์ในมหาวิทยาลัยมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจุดหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของงานวิจัยแผ่นดินไหวในประเทศไทยก็คือว่าเป็นงานวิจัยที่เรารวบรวมเอาผู้เชี่ยวชาญหลายๆด้านเนี่ยมาทำงานร่วมกันครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านนักธรณีวิทยา วิศวกรโครงสร้างนะฮะวิศวกรปฐพีกลศาสตร์
ครับ
หรือกระทั่งนักอุตุนิยมวิทยา นะความรู้พวกนี้เนี่ยมันจะช่วยเมื่อหลายๆคนหลายๆความเห็นนะฮะเอาความรู้เหล่านี้เนี่ยเข้ามาสังเคราะห์เข้าด้วยกันแล้วเนี่ยมันจะเกิดกลายเป็นองค์ความรู้ที่ดีกว่าหนึ่ง
อืม ครับ
หนึ่ง หนึ่งหัวคิดครับผม
เอาละครับ วันนี้นะฮะ เนื่องจากว่าทั้งสองทีมของเรา คะแนนเสมอกันหลังจากสามข้อผ่านไปแล้วจะต้องมีข้อตัดสิน นะเพื่อที่จะดูว่าวันนี้ใครมีความ <laughs> เก่งกาจ
ยิงลูกโทษไหมครับ
ในยิงลูกโทษเป็นการยิงลูกโทษนะครับในข้อสุดท้ายนี้เดี๋ยวเชิญประจำที่นิดนึงนะครับเดี๋ยวอาจารย์ยังอยู่กับเรานะครับอาจารย์อยู่กับเราเพราะว่าอาจารย์ต้องเป็นคนเฉลยนะครับในข้อสุดท้ายของเรานี้นะครับเอาละคำถามถามว่า หากเพิ่มน้ำหนักที่ยอดตึก นะครับโดยการเช่นนะครับโดยการวางแทงน้ำ นะจะทำให้ตึกสั่นจากแผ่นดินไหวเพิ่มขึ้นหรือน้อยลงพร้อม กดครับ ทีม Rescue คิดว่ายังไงครับ
เอาไงดีน่าจะเพิ่มขึ้นน่าจะเพิ่มขึ้นค่ะ
วางน้ำหนักข้างบน มันจะเพิ่มขึ้น ได้ครับ
ครับ
พัสสุธา
เขาบอกว่าไงนะ
กัปนา
ผมคิดว่าน่าจะช่วยลดการสั่นสะเทือน
เพราะ
ผมเดาว่าผมคิดว่าเหมือนแบบเราแกว่งเชือก ใช่ไหมผมแกว่งเชือกด้านนี้แล้วมีคน แกว่งเชือก
อีกด้านหนึ่ง
อีกด้านหนึ่งสวนทางกันเหมือนน้ำน่าจะช่วยหน่วง หน่วงในการไหวตัวอะไรเงี้ยผมเดาว่าอย่างนั้นนะ
ถ่วงน้ำหนัก อืมเลี้ยวละ
ทำให้การสั่นไหวน้อยลงครับ
ลดลง
ลดลง
ลดลงนะครับเอาละครับคนหนึงบอกเพิ่มขึ้นคนหนึงบอกลดลงนะครับมาทางด้านนี้เลยมาฟังคำตอบจากอาจารย์อมรนะครับมาดูกันซิว่าถ้าเราเพิ่มน้ำหนักนะฮะบนยอดตึกเช่นระวางแท้งน้ำนะฮะเพิ่มเติมน้ำไปเต็มๆเนี่ยมันมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นละมันจะทำให้การสั่นของตึกนั้นเพิ่มขึ้น
ครับ
หรือ ลดลงครับอาจารย์ครับ
ลดลงครับผม
ขอแสดงความยินดีด้วยครับ ทีมพระสุธากรรมนานะครับ รับไป สอง คะแนน และเป็นผู้ชนะในการแข่งขันในวันนี้ครับ
เย้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาล่ะอาจารย์ครับ เพราะอะไรครับ
ครับผมการที่เราเพิ่มมวลหรือน้ำหนักให้กับยอดตึกเนี่ยนะครับจะเป็นตัวหน่วงที่ทำให้ตึกเนี่ยสั่นช้าลงครับ ในต่างประเทศเช่นในประเทศไต้หวันเนี่ยมีตึกที่สูงมากเลยนะฮะสูงมันครึ่งกิโล
ครับ
แล้วก็มีการสั่นเนื่องจากลมแรงมากมีวิธีการที่เขาแก้ปัญหาคือเขาก็จะเอา น้ำหนักตุ้มเนี่ยเข้าไปถ่วงในตึก นะครับพอมันมีตุ้มถ่วงไปในตึกปั๊บเนี่ยทำให้การสั่นของตึกเนี่ยลดน้อยลงก็เป็นหลักการเดียวกันกับที่คำถามที่คุณทิพย์ได้ถามไปครับผม
อืม
ครับ
นะครับเข้าใจกันแล้วนะครับแล้ววันนี้นะต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับอาจารย์อมรนะครับคุณประกาศสิทธิ์และคุณพานุวัฒน์นะครับทั้งสามท่านนี้และรวมถึงผู้เข้าแข่งขันทั้งสี่ท่านเลยครับขอบคุณมากครับ
นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ แหมเวลาเราก็หมดลงแล้วนะครับคำถามประจำสัปดาห์ครับถามว่า อาคารในเขตกรุงเทพครับที่มีการเสี่ยงต่อการพังนะครับจากเหตุแผ่นดินไหวจะมีความสูงประมาณกี่ชั้น หนึ่ง สูง หกถึงสิบห้า ชั้น สอง สิบหกถึงยี่สิบห้า ชั้น และ สาม ยี่สิบห้า ชั้นขึ้นไปครับส่งคำตอบของท่านมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับแล้วใครอยากจะเข้ามาเล่นเกมกับเราก็สมัครเข้ามาเลยนะครับตามที่อยู่ด้านล่างนี้เช่นกันนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ